มาดูกันต่อที่โครงการรถไฟทางคู่ประเทศไทยและประเทศจีนครับก่อนหน้านี้หลังจากที่คณะทำงานของทั้งสองฝ่ายมีการหารือกันแล้วพูดถึงเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่ Exim Bank ของจีนจะปล่อยให้กับไทย
ค่ะ
ปล่อยให้ 2-4% ทางไทยมองว่าสูงเกินไปและถือว่าเป็นต้นทุนทางการเงินที่ไม่น้อยทีเดียวนะครับดังนั้นจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องใช้เงินกู้จากจีนมีมุมมองจากทางหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลหรือว่าหม่อมอุ๋ยนะครับรองนายกรัฐมนตรีนี่แหละครับบอกว่าการก่อสร้างตัวรถไฟทางคู่กับจีนนี้มีเงื่อนไขสำคัญก็คือจะต้องมีการถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีแต่ว่า
ค่ะ
MOU ระหว่างไทยกับจีนก็ไม่มีเงื่อนไขระบุนะครับว่าไทยจะต้องไปกู้เงินจากจีนมาสร้างเท่านั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้จีนก็มีการกำหนดดอกเบี้ย 2-4% ถ้าไทยเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยสูงเกินไปหรือจีนที่เป็นคนกำหนดเงื่อนไขว่าจะต้องกู้เป็นหยวนแล้ววันข้างหน้าหยวนมีแนวโน้มที่จะแข็งค่าขึ้นก็ส่งผลกระทบกับเรื่องของมูลค่าของหนี้เหมือนกันดังนั้นก็สามารถใช้วิธีอื่นได้ที่ไม่ต้องไปกู้กับจีนนะครับผ่านการระดมเงินทุนผ่านกองทุนโครงสร้างพื้นฐานหรือว่า Infrastructure Fund ได้ครับจากสภาพคล่องในประเทศตอนนี้ก็ถือว่าเอื้ออำนวยในการระดมทุนเหมือนกันนะครับรัฐบาลอาจจะออกพันธบัตรมาระดมทุนก็ได้ส่วนใครจะเป็นผู้บริหารการเดินรถนะครับหม่อมอุ๋ยบอกว่าเรื่องนี้ไทยควรจะเป็นคนบริหารงานเองไม่ควรให้จีนมาเดินรถเพราะว่าไทยก็เป็นผู้ลงทุนครับนอกจากนี้รองนายกรัฐมนตรีก็ให้ความเห็นเพิ่มเติมว่าถ้าเสนอราคาแล้วแพงกันเกินไปก็ไม่เอาถ้าจีนอยากจะช่วยเราจริงๆนะครับก็ควรที่จะเสนอให้ถูกหรือว่าสมเหตุสมผลหน่อยขึ้นอยู่ด้วยว่าจะเสนอเป็นเงินสกุลอะไรถ้าเสนอมาเป็นสกุลเงินหยวนผมนี่หมายถึงหม่อมราชวงศ์ปรียาธรนะครับผมไม่เอาเพราะเดี๋ยวเหมาะค่าเงินหยวนเนี่ยก็แข็งค่าขึ้นอยู่แล้วนี่ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันประเทศของเราตอนนี้เนี่ยก็เป็นประเทศที่คนหมุนเงินในประเทศเยอะพอสมควรอยู่แล้วต่างชาติเวลาที่เราออกพันธบัตรทีนึงก็เข้ามาซื้อเยอะจีนอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ว่าไทยเราเนี่ยเป็นประเทศเกิดใหม่ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับประเด็นอยู่ที่ใครก่อสร้างใครบริหารจัดการโครงการรถไฟทางคู่ไทยจีนเป็นสมบัติชาติของเรา ดังนั้นเนี่ยไม่สามารถให้จีนเข้ามาชุบมือเปิบได้เพราะว่าเงินก็เป็นเงินเราถ้าจีนลงเงินทุนทั้งหมดให้เราก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นอกจากนี้จากกรณีเรื่องของรถไฟทางคู่ 873 กิโลเมตรนี้ครับข้อสรุปที่ชัดเจนก็คงจะต้องออกจากทางพลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนี่แหละครับหลังจากที่ไปพูดคุยกันมาแล้วที่กรุงปักกิ่ง
ค่ะ
แนวโน้มเรื่องของ MOU เรื่องของ รายละเอียดของสัญญาหรือว่าที่มาของเงินทุนจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันนะครับ
ใช่แล้วนะคะเพราะว่าการประชุมระหว่างคณะกรรมการบริหารการรถไฟไทยจีนครั้งที่2นะคะก็เพิ่งจะจบไปที่กรุงปักกิ่งค่ะเป็นการประชุมกัน3วันด้วยกันนะคะ11ถึง13กุมภาพันธ์ก็หารือกันหลักๆ2เรื่องคือเรื่องของเทคนิคด้วยรวมไปถึงแหล่งเงินทุนด้วย
ครับ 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 นี่คุยกัน2รอบแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะนี่รอบที่ 2
ครับ สำหรับเรื่องของรถไฟทางคู่ครับทางนักวิชาการรวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องจากภาคเอกชนก็กังวลเหมือนกันครับว่าการที่รัฐบาลเร่งรัดในการที่จะทำโครงการตรงนี้อาจจะมองข้ามจุดบางจุดที่ถือว่าเป็นจุดบกพร่องสำคัญไปหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
กรอบเวลาที่ไทยและจีนวางไว้เพื่อตอกเสาเข็มรถไฟทางคู่รางขนาดมาตรฐาน 1.435 เมตรหรือรถไฟกึ่งความเร็วสูง 873 กิโลเมตรมูลค่า 300,000 ล้านบาทนั้นใช้เวลาไม่เกิน 2 ปีครึ่งคือแล้วเสร็จภายในปี 2561 เร็วกว่าปกติที่ต้องใช้เวลา 4 ปีหลังจากคณะกรรมการบริหารทางรถไฟไทยจีนมีบทสรุปรูปแบบและสัดส่วนการลงทุนที่ลงตัวคือวันที่ 1 มีนาคมส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สำรวจเส้นทางก่อสร้างพร้อมกับหาข้อสรุปโครงการให้เสร็จในเดือนกรกฎาคมและเริ่มลงเสาเข็มก่อสร้างรถไฟช่วงที่ 1 และ 2 ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2558 ส่วนช่วงที่ 3 และ 4 เริ่มก่อสร้างได้วันที่ 1 ธันวาคม 2558 ก่อสร้างเสร็จและเปิดให้บริการเดือนมีนาคม 2561 แม้ว่าพลอากาศเอกประจินจะยอมรับก่อนเดินทางไปหารือครั้งที่ 2 ที่กรุงปักกิ่งวันที่ 11-13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าการก่อสร้างอาจล่าช้า 1 เดือนเพราะการหารือรอบแรกไม่ได้ข้อสรุปแต่ก็จะพยายามให้แล้วเสร็จตามกรอบเวลาเดิม ถ้าดูจากระยะเวลาการก่อสร้างก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าอีกขั้นของการวางระบบโครงสร้างพื้นฐานของไทยเพื่อรองรับการค้าการลงทุนในช่วงที่เปิดเสรีอาเซียนใหม่ๆและมียักษ์ใหญ่อย่างจีนให้ความสนใจที่จะร่วมลงทุนแต่อีกด้านหนึ่งก็มีความเห็นต่างๆออกมาเพราะต้องยอมรับว่าการลงนาม MOU นั้นเป็นไปด้วยความรวดเร็วภายใต้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ที่พยายามทำโครงการขนาดใหญ่ให้คืบหน้ามากที่สุดเพื่อส่งต่อให้กับรัฐบาลที่จะมาจากการเลือกตั้งได้สานต่อโครงการทันทีซึ่งความเห็นเหล่านั้นมาจากหลากหลายมุมมองแต่สอดคล้องกันคือมองว่าการลงนามระหว่างกันในครั้งนี้อาจจะรวดเร็วเกินไปพร้อมๆกับแนะนำว่ารัฐบาลควรพิจารณาจากหลายๆด้าน ผู้อำนวยการศูนย์ยุทธศาสตร์ไทยจีนสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติอักษรศรีพานิชศาสตร์บอกว่ารัฐบาลไทยควรดูเรื่องข้อตกลงโดยเฉพาะรูปแบบการลงทุนซึ่งการกู้เงินถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดแต่เงินลงทุนในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนั้นควรอยู่ในระดับมิตรภาพและรัฐบาลไทยควรศึกษาข้อตกลงระหว่างจีนกับประเทศอื่นๆที่เคยทำไว้ว่าเป็นอย่างไรเพราะถึงแม้ว่าจะอยากเห็นโครงการนี้เกิดขึ้นแต่ก็ไม่ควรเร่งรีบจนเพิกเฉยส่วนอื่นๆ
แต่ถ้าจะทำจริงๆเนี่ยรายละเอียดของสิ่งที่จะทำเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะเพิกเฉยไม่ได้และดิฉันไม่อยากให้รีบเร่งในการทำนะคะอยากที่จะเพราะโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่แล้วก็จริงๆแล้วก็มันจะเป็นโครงการที่เป็นตัวอย่างหนึ่งด้วยซ้ำของความร่วมมือที่จีนจะทำเรื่องโครงสร้างพื้นฐานทั้งในเรื่องรถไฟแล้วก็ตอนนี้ฉันมองว่าจีนเองก็อยากที่จะทำโครงการนี้ให้สำเร็จก็เลยมองว่าเรามีน้ำหนักในการต่อรองอะค่ะตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราน่าจะมีท่าทีที่ชัดเจนในเรื่องของผลประโยชน์ของไทยให้เป็นหลัก การกู้จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดถ้าเราได้ดอกเบี้ยในอัตรามิตรภาพนะคะอย่างเช่น 1.5% เหมือนกรณี Airport Link ใช่ไหมแต่ถ้าเจอดอกเบี้ย 2 หรือ 4% เนี่ยกู้มามันก็มหาศาลเป็นต้นทุนมหาศาล ที่สำคัญอยากจะให้ไปศึกษาสิ่งที่จีนไปร่วมมือกับประเทศอื่นด้วยซึ่งตอนนี้เรียนมองว่าประเทศไทยเรายังขาดในเรื่องนี้นะเราไปต้องไปเปิดหูเปิดตาก่อนว่าจีนไปร่วมมือกับประเทศอื่นเนี่ยมันมีรูปแบบยังไงแล้วมันมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไง อยากให้เกิดในปีนี้แต่ไม่ใช่ว่าตั้งเป้าว่าเกิดให้จะต้องเกิดปีนี้จะต้องวางศิลาฤกษ์ปีนี้จะต้องเสร็จตั้งแต่สมัยรัฐบาลคสช.แล้วก็เลยรีบเร่งจนเพิกเฉยส่วนอื่นนะคะ
ส่วนด้านวิศวกรรมนั้นแนวคิดของนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์วสท.สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์คือเมื่อมีความร่วมมือกันสิ่งที่รัฐบาลต้องมองถึงประโยชน์ที่ประเทศเราจะได้รับคือข้อจำกัดของสัญญาเพื่อในอนาคตเราจะสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบโครงการให้เหมาะสม
มีประเทศอื่นมาลงทุนให้เราไม่ต้องใช้เงินกู้เราเงินไปพัฒนาการศึกษา แต่ว่าการที่ประเทศที่จะมาลงทุนในบ้านเราแน่นอนนะครับเขาก็ต้องมองผลประโยชน์ของประเทศเขาเป็นหลักเช่นเดียวกันอันนี้เป็นเรื่องของความเป็นจริงและว่ากันไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วรัฐบาลเองต้องรอบคอบว่าการที่จะประเทศใดประเทศหนึ่งเข้ามาลงทุนในประเทศไทยจะต้องได้อะไร ที่ต้องได้แน่ๆชัดเจนคือเราต้องพัฒนาบุคลากรเราต้องได้ R&D และ ประเทศเราต้องมีทางเลือกในอนาคตไม่ใช่ผูกพันเรื่องเทคโนโลยีนี้ไปตลอดช่วงกาลประวัติศาสตร์ไม่ได้ต้องมีโอกาสให้เรามีโอกาสเลือกใช้สิ่งที่อาจจะเหมาะสมถูกกว่าดีกว่าหรือเราทำได้เองในอนาคตด้วยตรงนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาล ต้องเจรจาอย่างละเอียดนะครับแต่อย่างที่ผมย้ำนะครับ เร็วแค่ไหนก็ตามอย่าลืมเกี่ยวกับเรื่องของนะครับข้อจำกัดหรือข้อสัญญาที่ว่าประเทศไทยนะครับการพัฒนา R&D พัฒนาคนจะเป็นอย่างไร
โครงการรถไฟที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นหลายฝ่ายทั้งภาครัฐเอกชนหรือประชาชนก็อยากให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมเพราะเมื่อไทยประกาศตัวเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคการทำโครงสร้างการคมนาคมขนาดใหญ่ให้เกิดรูปก่อร่างจะเป็นจุดดึงดูดการค้าการลงทุนและพัฒนาการศักยภาพในประเทศในเชิงเศรษฐกิจได้เช่นจำนวนผู้โดยสารที่ใช้บริการที่ถือเป็นการลดต้นทุนในการเดินทางและการขนส่งการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์และการพัฒนาการใช้ที่ดินในบริเวณรอบสถานีรถไฟก็ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแต่การลงทุนที่คุ้มค่าก็ต้องแลกมากับประสิทธิภาพมาตรฐานที่คุ้มค่าด้วยซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลาการพิจารณาที่รอบคอบหลายด้าน โครงการนี้ถือเป็นโครงการขนาดใหญ่โครงการแรกๆที่มีความคืบหน้ามากที่สุดเพราะฉะนั้นที่จำเป็นต้องวางรากฐานเพื่อเป็นบทเรียนและเป็นแบบอย่างให้กับโครงการต่อๆไปการร่วมลงทุนกับยักษ์ใหญ่อย่างจีนยักษ์เล็กอย่างไทยก็ต้องแสดงให้เห็นชัดเจนเช่นกันว่าเราไม่ใช่ต้องการแค่ของถูกแต่สิ่งสำคัญคือมาตรฐานและคุณภาพที่สามารถส่งต่อให้คนรุ่นหลังได้อีกเป็นร้อยปี
ทุกฝ่ายมองเหมือนกันหมดแหละครับว่าโครงการรถไฟทางคู่ไทยจีนเป็นโครงการที่ดีแต่ว่าคนที่ออกมาติงก็คงเป็นเรื่องของเงื่อนไขรวมไปถึงกระบวนการที่จะต้องทำให้โปร่งใสรวมไปถึงเหมาะสมกับประเทศไทยของเราครับ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ